สวัสดีค่ะ ขอไปเปิดไฟก่อนนะคะ ค่ะก็อาจจะไม่สว่างนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะ วันนี้ถามว่าเราจะมาทำอะไรกัน เราจะมาอุ้ยขอโทษค่ะ เราจะมา รับคำท้าจากตาต้ากันค่ะ เพราะว่าตาต้าเขาบอกว่า เราโดนรับคำท้าจากตาต้ามาค่ะ ที่ชอบรีวิวสลาม ในคลิป โอเคค่ะ เมื่อกี้ stop คลิป อ่ะ ไม่เชื่อดูพี่หยก โอเคค่ะ จะมารับคำท้ากัน เริ่มจากสกุชี่ที่ชอบบีบ แล้วก็สกุชี่ล้านหัว แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็สกุชี่ที่ชอบบีบนะคะ ก็มาเริ่มกันเลย อันดับห้าโอเค อันดับห้าจะเป็น มากันลองนะเนี่ย โอเคนะ อันดับสี่ รองเท้าคาบี อย่าตกเออ อันดับสามเป็นอันนี้นะคะ ปังหนอกหุมะ หอมอยู่นะ อันดับสองเป็นไอติม อันนี้เอาแท็กมาใส่เอง ต้องรีบนะเนี่ย อันดับหนึ่งเป็นปังปอนเรียวหุมะ อันนี้ห้ามแบบสกุชี่ที่ slow นะ แต่อันนี้พออยู่ในถุงมันไม่ slow แต่ว่าเอาออกมาจริงๆนะ slow นะ slow มาก โอเคมากัดสกุชี่กันเลย โอเคกัดสกุชี่ กัดสามอันนะ ห้ามอยู่ในถุง ห้ามอยู่ในแพ็กเกจ กัดอันนี้เพราะมันน่ากิน ห้ามอยู่ในฟิล์มห่ออาหาร กลิ่นเหม็นต้องเอาอันที่มันขมๆ เนี่ยเซฟหลัง อืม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  ขมมากเลยค่ะ
ทำไมพี่การ์ตูนไม่ตอบพี่โย
ขมมากเลย เมื่อกี้กัดอันนี้ไปใช่ไหมคะ ขมมาก ต่อไปจะมากัดคาบิบาลาซาน มีแท็กนะ กัดกันกัดตรงไหนดี เอากัดตรง อืม สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ขมมาก ขม แหละของ
นี่น่าบ้าพลัง
ต่อไป จะกัดเป็นอันเน่าๆบ้างนะ อันเน่าๆที่เราจะกัดมันดำมาก เนี่ยเราจะมีเป็นชั้นสกุชี่เนี่ย เห็นปะเราวางไว้ตรงเนี้ย เนี่ยชั้นเนี้ยชอบมากชั้นที่สองชอบปากกาชั้นที่สามไม่ชอบ เราอันนี้เป็นชั้นที่อยู่ในไม่ชอบเลย มันก็สโลว์อยู่นะ เห็นไหม ตำหนิอันนี้ไม่ชอบเลยเพราะว่า ตำหนิ ค่อนข้างจะเยอะนะคะนี่ นี่ตรงนี้ติดกาว ตรงนี้ไม่ได้ติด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 ไม่ได้ติดอะ ไม่กล้ากัดอะ กัดเถอะ กัดไปเถอะ ไม่กัดไม่ให้กัด เชียร์ตัวดี อืมอืมสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะ
อย่าอ่อน
ขม จบ
ปัญญาอ่อน
ก็พี่อยากโตเนาะเนาะ นี่มาดูกันเซ็กซี่ที่เราจะเล่า อันนี้ก็ยืดขาดแล้ว ฮัลโหล อันสีชมพูนั้น ใครๆก็คงจะ รู้นะ ของ Hello Kitty อันนี้แพนด้า อันนี้แมว ไอครีม วอฟเฟิลชาเขียว เมลอน แล้วก็ปังหนอนอยู่
ผู้หญิง สลับหัว
อืม อันนี้ปังหนอน อันนี้ออนเซนหรือว่าโอมามิ
ฮะ ออน
อันนี้ปังยาว แล้วก็จะมีมินิบันแล้วก็มีมักกะลองรูปพังยาว
ใครให้เปิด
โอเคต่อ
มีหน้ามาต่ออีก
เออโอ๊ย นี่นะสกิชี่ทั้งหมดที่เรา
เดี๋ยวมีหน้ามาต่ออีก
ทำไมอ่ะ
ปัญญาอ่อน
เจ็บปากเลยใช่บ๊ายบาย ขอท้าใครดีนะ
ท้าพี่พลอย
ใช่พี่พลอย ท้า พี่พลอยนะแล้วก็ พี่แป้ง โอ้ยท้องร้อง แล้วก็ พี่ พี่เพลง สามของห้าคน แล้วก็ พี่มอส เอาไหม มอสมันมีหลายคนแล้วก็ คนสุดท้าย คนสุดท้าย คนสุดท้ายคนสุดท้ายอืม ใครดีอ่ะ คนสุดท้ายเป็นใครดีใครดีใครดี อืม ใครดีนะ ใครดีอ่ะใครดีอ่ะใครดีอ่ะ เอาแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ
ปีปี
อย่าลืมท้านะคะบ๊ายบาย